สวัสดีครับวันนี้เราจะมาปั้นรูปรูปม้ากันนะครับ ปั้นภาพนูนสูงนะครับ ทีนี้ขั้นตอนอันดับแรกนะครับ ก็หลังจากที่เราขึ้นขึ้นพื้นนะครับ ขึ้นพื้นเตรียมพื้นดินไว้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะร่างภาพวิธีร่างภาพแบบเขาเรียกว่ากำหนดสเกลคร่าวๆนะคือการตีกรอบของของงานขอบเขตของงานที่เราจะเอานะครับว่า เราจะให้อยู่ประมาณไหนนะครับ สมมติว่าเราตีอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราแบ่งครึ่งนะแบ่งครึ่งนะก็ได้ครึ่งเส้นครึ่ง นะแนวแนวนอน แล้วก็แนวดิ่ง นะครับ ได้สองเส้นนี้เราก็รู้แล้วว่า ลักษณะของภาพที่เราจะขยายเนี่ย มันจะเป็น guideline ให้เรานะครับ ผมว่า ถ้าเราก็มาร่างภาพก็จะได้สัดส่วนที่ ค่อนข้าง ใกล้เคียง ตามที่เราต้องการนะครับ นะครับ